ค่ะก็ที่แบบเป็นข่าวนะคะว่าคือเป้ยเนี่ยก็ไปคือสามีเก่าเป้ย ได้ไปเยี่ยมเป้ยที่โรงพยาบาลเนาะเพราะว่าเป้ยป่วยอะไรเงี้ยวูบอะไรเงี้ยทีนี้เขาก็แบบเหมือนเขียนลงในอาจจะในอินเทอร์เน็ตอะเนาะว่าแบบอย่าเพิ่งตายนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวไม่มีคนเลี้ยงลูกพร้อมกับแบบอีโมจิแบบหัวเราะอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยเจ๊ก็ว่า จริงๆเจ๊ว่าล้อเล่นแรงไปนะ เพราะว่ามันดูเหมือน <chuckles> อย่าเพิ่งตายนะอะไรเงี้ยแล้วแบบคือเป้ยก็น่ารักนะเป้ยก็มาตอบว่าแบบคืออันอย่าเข้าใจผิดนะคะคือเราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะตอนนี้เนาะเป็นพ่อแม่ที่ช่วยกันเลี้ยงลูกอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยก็แบบไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกันอะไรเงี้ยคือเป้ยเป็นคนน่ารักมากนะ แต่พี่เจ้ว่าบางทีแบบดีมากเกินไปเนี่ยมันไม่ได้นะ คนมันจะมองไม่ค่อยเห็นค่านะ ต้องแสบๆหน่อย <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเขาก็จะคิดว่ากลับมาเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยฉันจะทำอะไรก็ได้ยังว่าแบบเขาดูเป็นคนดีมากนะเป้ยเนี่ยแฟนเขาเลยแบบกล้ากลับมาหลายๆครั้งอะไรเงี้ยถ้าเป็นแฟนเจนี่คือมันอะ <chuckles> นะก็แบบ ที่ว่าแบบเหมือนล้อเล่นแรงเพราะแบบอาจจะแบบว่า หายไวๆนะเดี๋ยวไม่มีคนเลี้ยงลูกเนี่ยอย่าเพิ่งตายนะแบบมันแรงไปนะอะไรเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวเจ๊จะเล่าให้ฟังนะคือแบบ อันนี้ก็พูดให้ฟังนะว่าคือ มันก็มีผู้ชายหลายคนที่เคยอ่านนะคือเหมือน สมัยหนุ่มๆก็เจ้าชู้อะไรเงี้ยเลี้ยงทิ้งลูกทิ้งเมียมั่งหรืออะไรเงี้ยเนี่ยก็พูดปกตินะเล่านิทานให้ฟังเธอ อะไรแบบเนี้ยพอแก่มาเนี่ยสังเกตนะคือแบบในยามที่มีขาดีเนี่ยแล้วไม่ใช้ขาให้เป็นประโยชน์เนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะแบบพิการนะติดเตียงหรือไม่ก็แบบนั่งวีลแชร์นะ ก็เห็นอันนี้ก็เป็นแบบอันนี้เล่าให้ฟังกฎแต่กรรมพอดีนึกได้เนอะอะไรเงี้ย หรือบางคนก็เป็นแบบมะเร็งต่อมลูกหมากอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งเจ้าฟ้าชายชาลส์ก็เป็นก็เจ้าชู้นะ ญาติเจ้ก็เป็นแล้วก็คนอินเทอร์เน็ตเจ้ก็เห็นเป็นอะไรเงี้ย ก็หรือไม่ก็บางทีก็ เจอแบบว่าเมียน้อยอ่ะทิ้งตอนที่ยามแก่นะญาติเจ้ก็เจอ คนเราก็ นะจริงๆปัจจุบันเนี้ย ก็แบบว่าถ้าไม่เชื่อว่าเอ้ยเรื่องกรรมไม่มีจริงแต่ถ้ามันมีจริงคือซวยอะเข้าใจเนาะแล้วบังเอิญมันมีจริงซะด้วยเนาะ ก็มีคนนึงนะนี่เรื่องเล่าอาจารย์ยอดนะก็เล่าให้ฟังว่าคือแบบเหมือนเขาก็ พ่อเขาก็เป็นเขาตาบอดไงเขาก็แบบเหมือนเอ้า พ่อก็ตาบอดอะเธอแหมมันก็ต้องทำจานชามอะไรตกเป็นเรื่องปกติเนาะเอ้าตาบอดแบบคือก็จะบอกเอ้าทำจานตกอีกแล้วอะไรยังไม่รู้ดูให้ดีๆแบบพ่อก็ตาบอดนะลูกมองไม่เห็นจริงๆคือหน้าเบิร์ดกะโหลกอีลูกเนี่ยแหละนะก็พ่อตาบอดจะทำยังไงวะถ้าตาดีมันคงไม่เป็นอย่างนี้มาคือจริงๆต้องว่าตัวเองว่าแบบแทนที่ไปช่วยพ่อเนาะอะไรเงี้ยก็ทุบตีพ่อเนาะ แล้วก็แบบทำร้ายพ่อเนี่ยจนกระทั่งแบบมันก็หลายปีอยู่ในช่วงที่เขาดูแลนะ อะไรเงี้ยเขาก็วันหนึ่งพ่อก็ตายไปแต่เชื่อไหมก็เขาก็แบบก็ใช้ชีวิตดีๆนะดูทุกคนดูก็จะแบบว่าอ้าวเวรกรรมมีจริงเหรอไม่เห็นมีจริงเลยเพราะอะไรผ่านไป6ปีเสร็จแล้วก็พอดีหลังจากที่พ่อเสียเขาก็แต่งงานมีลูก2คนอะไรอย่างเงี้ยก็ดูชีวิตดีอะไรเงี้ยแต่อยู่ดีๆวันหนึ่งเจ๊ก็ฟังไม่หมดนะคือเขาก็มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เขาได้แบบเหมือนตาบอดขึ้นน่ะเมียเขาก็ทิ้ง ทิ้งไปเสียอย่างนั้นแล้วลูกก็2คนแบบยังเล็กๆอยู่เลยนะลูกก็แบบมาแล้วเขาก็ตาบอดอะคิดดูเขาก็แบบลูกเขาก็แบบพ่อหนูหิวข้าวอะไรเงี้ยเขาคือแบบจากที่เขาแบบรู้สึกเลื่อนลอยชีวิตไร้ความหมายเขาก็ต้องแบบต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อลูกอะไรเงี้ยปรากฏว่าเขาก็เลยแบบเอาลูกเขาเนี่ยไปฝากไว้กับนะฝากเลี้ยงไว้แล้วเขาก็ไปทำงานไปทำกะว่าจะไปหาเพื่อนทำงานแพปลาก็ไม่รุ่งอีกหรือยังไงเนี่ยแหละเอาเป็นว่าวันหนึ่งก็ไปเป็นลูกน้องเขาก็มีแต่โดนด่าโดนตีอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็เลยมาคิดว่า เพิ่งมานึกขึ้นได้ไงมันเวรกรรมมันมีจริงเนาะสมัยคือพ่อเขาตอนนั้นพ่อเขาตาบอดก็เขาก็เหมือนกันทุบตีพ่อเขาอะไรเงี้ยอันนี้เหมือนกันก็เขาก็มาตาบอดเหมือนพ่อเขาแล้วก็ยังแถมถูกเจ้านายทุบตีอะไรเงี้ย จะบอกได้เลยนะว่าจริงๆเชื่อไว้ดีกว่า ถ้ามันไม่มีจริงนะบาปกรรมไม่มีใครพูดเรื่องนี้เยอะขนาดนี้หรอกเธอจริง จะไอ้พวกที่แบบอันนี้คือจะเป็นเข้าข้างตัวเองเพื่อทำความผิดไงแต่สุดท้ายยิ่งซวยหนักนะเพราะอะไรเพราะถ้าเราทำผิดไปเรื่อยแล้วก็เราเป็นบาปกรรมที่ไม่สามารถจะกลับคืนมาได้นะ ก็ฝากไว้คิดกันก็ละครเรื่องนี้อีกยาวนะจ๊ะต้องคอยดูว่าฝ่ายชายที่คนที่ทิ้งผู้หญิงไปเนี่ยไปมีคนอื่นเนี่ยนะมันจะมีจุดจบอย่างไร นะ ขนาดภาษาดาราผู้ชายอันนี้เจ๊ก็จะไม่เอ่ยชื่อว่าใครนะ คือเคยแบบทิ้งผู้หญิงคนหนึ่งไปอันนี้ดาราหนุ่มอะไรเงี้ย ก็แบบ เขาก็แบบเคยทำให้ผู้หญิงร้องไห้แบบออกทีวีอะไรเงี้ยวันหนึ่งเขาก็โดนทิ้งเนาะ เจ๊ก็จะบอกเป็นทายาทห้างแห่งหนึ่งอะไรเงี้ยทุกคนก็น่าจะรู้เหตุการณ์นี้ ค่ะก็ตอนนี้อาจจะหัวเราะสนุกไปก่อนนะแต่หัวเราะทีหลังดังกว่านะจ๊ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับแม่เป้ยซึ่งสวยมากๆเลยนะคนเรานี่ก็คิดว่าใช้เวรใช้กรรมกับเขาไปนะจ๊ะ ค่ะฝากไว้คิด